สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องโครงสร้างและหน้าที่ของสมองกันค่ะ คำนำและ จุดประสงค์ สื่อการเรียนการสอนนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลและอธิบายโครงสร้างหน้าที่สำคัญของสมองส่วนต่างๆ ซึ่งเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งในการเรียนรู้เรื่องระบบประสาทรายวิชาชีววิทยา เจ็ด ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจในการศึกษาเรื่องสมองไม่มากก็น้อย ครูณภัสวรรณ นุชชมผู้จัดทำนักเรียนเคยสงสัยหรือไม่ว่าเมื่อนักร้องอ่านโน้ตเพลงแล้ว เหตุใดจึงเล่นกีตาร์ตามโน้ตได้ทันที นั่นก็เป็นเพราะเจ้าสมองของเรานั่นเองค่ะ สมองสามารถรับรู้โดยอวัยวะรับสัมผัสส่งสัญญาณไปตามเซลล์ประสาทรับความรู้สึกไปยังสมอง แล้วส่งสัญญาณมาตามเซลล์ประสาทสั่งการและอวัยวะปฏิบัติงาน จึงเกิดการตอบสนองด้วยการดีดกีตาร์นั่นเองค่ะ สมองอยู่ภายในกะโหลกศีรษะ มีเยื่อหุ้มสมองหรือเมนินเจตปกคลุมเนื้อสมองแบ่งเป็นสามชั้นได้แก่ หนึ่ง dura mater ชั้นนอก สอง arachnoid ชั้นกลาง สาม pia mater ชั้นใน ภายในโพรงสมองเวนตริเคิลมีของเหลวเรียกว่าน้ำเลี้ยงสมอง cerebrospinal fluid แทรกอยู่ระหว่างเยื่อชั้นกลางกับชั้นใน ของเหลวเหล่านี้ช่วยนำออกซิเจนและอาหารมาเลี้ยงเซลล์ประสาท ระบายของเสียออกจากเซลล์ และเป็นเสมือนเกราะป้องกันการกระเทือนแก่สมองและไขสันหลัง เนื้อสมอง ประกอบด้วย สมองเปลือกนอก cerebral cortex เป็นเนื้อสีเทาประกอบด้วยตัวเซลล์และแอกซอนที่ไม่มีเยื่อไมอิลิน สมองด้านใน cerebral medulla มีสีขาวประกอบด้วยใยประสาทที่มีเยื่อไมอิลิน ส่วนประกอบสมอง แบ่งเป็นสามส่วน คือ สมองส่วนหน้าหรือ forebrain สมองส่วนกลางหรือ midbrain และสมองส่วนท้ายหรือ hindbrain สมองส่วนหน้า ประกอบด้วยสี่ส่วนสำคัญ ได้แก่ olfactory bulb ไฮโพทาลามัส ทาลามัสและ เซรีบัม ส่วนแรก olfactory bulb อยู่ด้านหน้าสุด ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการดมกลิ่น โดยปลาและสุนัขจะมีสมองส่วนนี้ขนาดใหญ่ สมองส่วนนี้ในคนจะไม่เจริญเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่น ส่วนที่สองคือ ไฮโพทาลามัส อยู่ถัดจากทาลามัสลงมา เป็นศูนย์ควบคุมดุลยภาพของร่างกายโดยควบคุมการหิวการนอนการกระหายน้ำอุณหภูมิร่างกายและสมดุลน้ำ ควบคุมการทำงานของต่อมใต้สมอง ควบคุมความต้องการพื้นฐาน ควบคุมนาฬิกาชีวิต การเต้นของหัวใจความดัน ส่วนที่สามคือ ทาลามัส เป็นบริเวณที่รวมกลุ่มของตัวเซลล์ประสาทและเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เรียกว่านิวโรเกลีย ทำหน้าที่รับสัญญาณประสาทจากหูและตาแล้วส่งต่อไปยังซีรีบัม เป็นศูนย์รวมและแยกกระแสประสาท รับรู้และตอบสนองความเจ็บปวด ส่วนที่สี่ เซรีบัม เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเทเลนเซฟาลอน เป็นสมองส่วนที่ใหญ่ที่สุดมีรอยหยักมาก ประกอบด้วยสองซีกซ้ายและขวา หรือ เฮมิสเฟียร์ หน้าที่ หนึ่ง เกี่ยวกับความคิดความจำและสติปัญญา สอง ศูนย์กลางควบคุมการรับสัมผัสต่างๆ สาม ศูนย์กลางควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ สี่ ศูนย์กลางควบคุมการพูดและการรับรู้ภาษา ห้า ศูนย์กลางการมองเห็นการรับรสการได้ยิน และการดมกลิ่น สมองส่วนกลาง อีกชื่อหนึ่งคือมีเซนเซฟาลอน มีส่วนที่พองออกเป็นกระเปาะเรียกว่าออปติกโลบ ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสมองส่วนกลางจะลดทั้งบทบาท และหน้าที่ลงเหลือเพียงถ่ายทอดกระแสประสาทระหว่างสมองส่วนหน้ากับสมองส่วนท้าย และระหว่างสมองส่วนหน้ากับนัยน์ตา หน้าที่ หนึ่ง ควบคุมการเคลื่อนไหวของนัยน์ตาทำให้ลูกตากลิ้งกลอกได้ สอง ควบคุมการเปิดปิดของม่านตา สมองส่วนท้ายหรือไฮเบรน ประกอบด้วยสามส่วนสำคัญ ได้แก่ เซรีเบลลัม พอนและเมดัลลาออบลองกาตา ส่วนแรก เซรีเบลลัม มีคลื่นสมองเช่นเดียวกับซีรีบัมสมองส่วนนี้เจริญดีที่สุดในพวกนก หน้าที่ หนึ่ง ควบคุมการทรงตัวการเคลื่อนไหวของร่างกายให้เป็นไปอย่างราบรื่นสละสลวยและเที่ยงตรง สามารถทำงานที่ละเอียดอ่อนได้ สอง การมีแอลกอฮอล์ในเลือดสูงมีผลต่อเซรีเบลลัม ทำให้ทรงตัวได้ไม่ดี ต่อมาคือสมองส่วนพอน อยู่ทางด้านหน้าของซีรีเบลลัม เป็นทางผ่านของกระแสประสาทระหว่างซีรีบัมกับซีรีเบลลัม และระหว่างซีรีเบลลัมกับไขสันหลัง ควบคุมการเคี้ยวอาหารการหลั่งน้ำลายการหายใจการฟัง และการถ่ายทอดความรู้สึกจากเซรีบัมไปยังเซรีเบลลัม ส่วนสุดท้ายคือเมดัลลาออปลองกาตา รูปร่างคล้ายไขสันหลัง ควบคุมเกี่ยวกับระบบประสาทอัตโนมัติหลายอย่าง เช่นการเต้นของหัวใจและการหมุนเวียนของเลือด สมองคืออวัยวะสำคัญในสัตว์หลายชนิด จัดว่าเป็นส่วนกลางของระบบประสาท มีหน้าที่ควบคุมและสั่งการการเคลื่อนไหวพฤติกรรมและภาวะธำรงดุลหรือ โฮมิโอสเตซิส สมองบรรจุอยู่ภายในกะโหลกศีรษะสมองแบ่งออกเป็นสามส่วนคือส่วนหน้า ส่วนกลางและส่วนหลัง ถึงเวลาทำแบบทดสอบแล้วค่ะ ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วบอกว่าคือสมองส่วนใดค่ะ มีเวลาทำข้อละสิบวินาทีเท่านั้นค่ะ คำคมก่อนจากกันวันนี้ ข้อสอบชีวะไม่ยาก ส่วนมากจะจำไม่ได้ อีอีก